สวัสดีครับ พบกับพี่ม้าห้าเม็ดเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสรุปวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลศึกรายการยูโรปาลีกรอบคัดเลือกมาให้กับพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ วันนี้รายการยูโรปาลีกรอบคัดเลือกคัดมาให้ทั้งหมด สิบ คู่นะครับ เดี๋ยวไปดูคู่แรกก่อนแล้วกัน วันนี้บอลตอน ห้า ทุ่มมีทั้งหมด สี่ คู่นะครับ ก็คู่แรกจะเป็นทางด้านเฟลิกซ์ตัดนะครับ เจอกับมิเทลแลนด์ รินคอนเลสนะครับ วันนี้เจอ เอฟ ซี โนอานะครับ รานาคาเจอลิเกียวาซอแล้วก็ ซี เอฟ อาร์ คูนะครับ เจอบาก้า ส่วนในช่วงเที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งนะครับ มี สอง คู่นะครับ คู่แรกเป็นทางด้านฮาร์เคนนะครับ กับทางด้าน เอ เค บาน แล้วก็คู่ที่สองเป็นทางด้าน พี เอล เค ซาโลนิก้านะครับ เจอทางด้านวอลเบอร์เกอร์ แล้วก็ช่วงตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับ มี สี่ คู่นะครับ คู่แรกก็เป็นทางด้านพานาธิเนกอสนะครับ วันนี้เจอชักตาโดเนต แล้วก็ทางด้านมอสตานะครับ เจอเบดาบริกนะครับ เซอร์เวตเจอทางด้านอูเทค แล้วคู่สุดท้ายเซลเครสนะครับ เจอกับทางด้านจิราน แล้วก็ช่วงต่อมานะครับ ก็จะเป็นสรุปผลงานเมื่อวานนะครับ สเต็ปสามที่แจกนะครับ ในกลุ่ม วี พี แตกอีกแล้วนะครับ ก็กินไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ แต่ได้มาทั้งหมด สอง ชุด แล้วก็ตัว วี พี ตัวเน้นของพี่ม้านะครับ แตกเต็มมาเลยนะครับ ตรงนี้ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลชุดหรือว่าบอลเดี่ยวนะครับ ก็มีกลุ่ม วี พี สำหรับคอบอลทุกคนนะครับ ให้เข้ามาตามกัน ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์นะครับ @เอส อาร์ ห้าเก้า ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างมุมขวาของพี่ม้าแล้วนะครับ ส่วนในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงสรุปนะครับ วิเคราะห์ทั้งหมดนะครับ ใน สิบ คู่นะครับ ของรายการยูโรปาลีกที่มาคัดที่มาพูดไปในช่วงแรกนี้นะครับ ก็คัดไปให้หมดแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบ คู่เลยนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นนะครับ เลือกตามกันได้นะครับ ชอบตัวไหนก็ไปตัวนั้นนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ จะเป็นคลิปวิดีโออะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามพี่มาไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ